嗨，各位同学，大家好，สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ 今天来跟老师一起学中文วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับ老师นะครับ 老师คลิปที่เมื่อก่อนเราได้ให้พานักเรียนฝึกเรียนเรื่องพินอินใช่ไหมพยัญชนะยี่สิบสามตัวโปโพโมโฟนะครับ แล้วก็ไปถึงอูอีอูนะครับ นักเรียนต้องฝึกด้วยนะให้ย้อนย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้ ฝึกออกเสียงให้ถูก แล้วก็จะมีสระยี่สิบสี่ตัว แล้วก็มีสี่เสียง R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  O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  ปาปาปาป้าแบบนี้ฝึกนะครับ แล้วก็เราจะเราพื้นฐานดีๆแล้วเราจะฝึกเก่งขึ้นนะครับ วันนี้เราก็พานักเรียนมาเรียนแบบเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับ สีนะครับ บางทีบางคนยังมีพื้นฐานหน่อย แต่นักเรียนบางคนยังไม่ได้เจอตัวอักษรของสีทุกสีนะครับพินอินแล้วก็ตัวอักษรจีนแบบนั้นนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเรียนแล้วก็จะมีตัวอักษรพินอินด้วยแต่ว่ามีให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ อันนี้สีอ่านว่าเสื้อเลขสี่มันก็คือว่าแปลว่าเสียงที่สี่ครับเสื้อก็เสียงออกเสียงแบบนี้ครับเสื้อเสือเสือเสื้อแบบนี้นะครับเหยียนเสื้อก็ได้เสื้อก็ได้เหยียนเสื้อเสื้อก็ได้ครับเสื้อเหยียนก็เสียงที่สองครับเย็นเหยียนเหยียนเย็นเหยียนเสียงสองครับเสื้อเสื้อเสือเสือเสื้อเสียงที่สี่ครับเหยียนเสื้อแปลว่าสีนะครับเสื้อก็ได้สั้นๆตัวย่อเหยียนเสื้อตัวเต็มนะครับอ่าสีแดงนี้ครับสีแดงจำได้ไหมครับหงนะเสียงที่สองนะครับก็นักเรียนก็ได้ฝึกฝึกพินยินด้วยนะหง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 นะครับเสียงสองครับหงเสื้อเสื้อนะเสียงเสียงเสื้อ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 ในต่อไปเราจะก็ไม่สะกดนะให้สะกดตัวข้างหน้าอย่างเดียวนะครับหงเสียงสองนะหงหงหงก็เสียงสองนะครับนักเรียนต้องพยายามฝึกนะครับตามหนังสือมานะครับหงเสื้อสีแดงนะครับ 黑色อ่ามานะฝึกตัว黑นะ黑เห็นไหมเสียงที่หนึ่งใช่ไหม黑黑黑黑黑ก็เสียงที่หนึ่งเขียนเขียนเลขหนึ่งนะเซอร์ก็เสียงสี่อยู่แล้ว เราจะก็ไม่ฝึกนะเซอร์มีทุกคำนะครับ คำครั้งเดียวก็พอนะครับ ให้เสียงที่หนึ่งนะ 黑色ก็นึกถึงสีดำอืมมืดๆอะไรเนี้ย黑色ตัวมืดๆเนี่ย เอา สีขาว สีขาว ลองดินักเรียนก็ลองก่อนดิ คำว่าสีขาวภาษาจีนอะไรเซอร์ครับสมเซอร์ อืม โปใช่ไหมตรงข้างหน้าเนี่ยโปอันนี้ไอ เสียงที่สองก็โปไอไป ไป ไปเออไปเซอร์แบบนี้นะครับ ไปเซอร์สีขาวไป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  ไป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 อ๋อไปไปเซอร์อืมแบบนี้ออกมาแล้วครับ ไปเซอร์สีขาวนะครับจำไว้ในเสียงที่สอง ต่อไปเป็นสีเหลืองครับ อ่าเฮอเฮอใช่ไหมตัวนี้เฮอ อังเนี่ยอัง ไอ เอ็น จี อังเฮออูอังฮวงนะฮวงฮวงหวงอ่าเสียงสองฮวงหวงหวงฮวง หวงก็เป็นเสียงที่สองหวงเซอร์นี่มาแล้วแบบนี้นะครับ นักเรียนต้อง พื้นฐานก็คือว่ารู้ตัวพยัญชนะกับสระเนี่ยอังเนี่ยเฮออูอังฮวง นี่แบบนี้นะครับฮวงหวงหวงนะมาออกมาแล้วครับ เสียงออกแล้วหวงเซอร์แบบนี้นะครับเสียงที่สองครับที่เออเดียวนะครับ โอเคอันนี้จะเป็น สีเขียวนะสีเขียวต้นเขียวนะครับ เห็นไหมเสียงที่สี่ ตัวนี้ ไม่ใช่เอลนะเลอ เลอยูนะเห็นไหมจำได้ไหมมีมีตาสองจุดอ่ะยูเลอยูลู ลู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  绿色แบบนี้ครับ绿色ยูยูยูเลอยูลู ลูลูลู绿绿色สีเขียวนะครับเสียงที่สี่ รอบหนึ่ง 绿绿绿绿อ่ะ绿色มาออกมาแล้วแบบนี้นะครับ นักเรียนจะได้รู้สึกเก่งขึ้นในการฝึกแบบนี้นะครับ อ่าเราเซ็นนำนะนักเรียนต้อง พยายามฝึกด้วยนะนะครับ อีกอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมกลับไป 色颜色สีนะครับ红色红色สีแดง黑色สีดำ白色สีขาวขวางขวางเสียงเสียงที่สองครับ黄色สี เหลือง绿นะ绿色แบบนี้นักเรียนจะได้ฝึกของตัวเองออกเสียง เร็วขึ้นถูกขึ้นนะครับอืม ได้ชัดด้วยนะครับ นั้นวันนี้ก็ฝากกี่เสียงจำได้ไหมครับ ห้าเสียง红色สีแดง黑色สีดำ白色สีขาว黄色สีเหลือง แล้วก็绿色สุดท้ายนี้สีเขียวนะครับ นั้นก็ ฝาก ได้ฝากนักเรียน สอนนักเรียน ห้าสีนะครับจะมี พินยินด้วยนะครับ โอเค เรียนไปทุกวันเก่งขึ้นทุกวันนะครับ สู้ๆ加油นะครับ นั้นคลิปนี้เราจะก็ฝึกกันแค่นี้นะคลิปหน้าก็มีสีมาเพิ่มอีกนะครับ จะมีประมาณ สามถึงสี่ คลิปเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับ นักเรียนขอให้ตั้งใจเรียนทุก เวลาที่เรียนกับเรานะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ถึงแค่นี้ก่อนนะ 再见拜拜。